เช็คอินนครปฐมเที่ยวงานวัดใกล้กรุงเทพกันค่ะ กับเทศกาลนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์งานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ของนครปฐมที่ห้ามพลาด วันนี้ Bugaboo Travel พาไปรู้จักกับงานพระปฐมเจดีย์กันให้มากขึ้น งานพระปฐมเจดีย์นะคะ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะในช่วงวันขึ้น สิบสอง ค่ำถึงแรม ห้า ค่ำเดือน สิบสอง ณ บริเวณองค์พระปฐมเจดีย์วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารจังหวัดนครปฐม งานนี้นะคะเป็นงานประเพณีที่มีมาแต่โบราณค่ะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สี่ หลังจากที่โปรดเกล้าให้บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์ครั้งใหญ่นะคะ และยังให้ขุดคลองเจดีย์ตั้งแต่บ้านท่านามาจนถึงกลางเมืองนครปฐม โดยในทุกปีนะคะจะมีการเปิดให้ผู้ที่เคารพและศรัทธานะคะ ได้เดินทางมากราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุปิดทองพระร่วงโรจนาฤทธิ์หลวงพ่อศิลาขาวเพื่อเสริมสิริมงคลเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้นะคะก็ยังมีร้านค้าร้านอาหารมากมายนะคะ ให้เดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้เลยค่ะโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ งานพระปฐมเจดีย์จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วัน ยี่สิบเจ็ด คืนไปเลยค่ะ และในปีนี้นะคะ งดมหรสพรื่นเริงเวทีคอนเสิร์ตค่ะ หากใครที่มานครปฐมแล้วนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะเที่ยวงานพระปฐมเจดีย์กันด้วยนะคะ บอกเลยว่า หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ